คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพและเสียงเนื้อหามีความรุนแรงไปในทาง 18 บวก เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อสู
รู้
แล้วทำไมไม่เปิดไฟเลี้ยว แล้วทำไมไม่เปิดไฟเลี้ยว ฮะ
ไม่ใช่จะเลี้ยวอย่างเดียว
ไม่ใช่จะเอาแต่ลูกค้าอย่างเดียว
ฮะ
ไฟเลี้ยวมีทำไมไม่เปิด แล้วโวยวาย
ไอ้เหี้ยกูรู้ว่าที่จอดแท็กซี่แต่ขี่รถไม่ใช่เลี้ยวอย่างเดียว
ไฟเลี้ยวเปิดหัดเปิดบ้าง
เป็นไรเปล่า
ป้าไม่ต้องป้าด่าป้าป้าไม่ต้อง ไฟเลี้ยวเนี่ยค่ะ มีให้เปิด มีให้เปิด เปิดด้วย ไม่ใช่มาโวยวาย
กูรู้ว่าที่จอดแท็กซี่ แต่มึงขี่อะมึงเลี้ยวเข้ามาเลย กูอยู่ขวามึง
นี่แท็กซี่ดูเลยนะคะ ดูเลย Sorry, sorry.
ไอ้สัส
No good and buy no good.
มึงไม่ใช่มาเถียงไอ้สัส
ไฟเลี้ยวเนี่ยมีให้เปิด มีให้เปิด เขาบอก เขาบอก เขาบอกให้ดี ไม่ใช่มาเถียง ดูหน้าไว้ด้วย
ขี่รถไม่ใช่เอาแต่ตัวเองไอ้เหี้ย
ดูนะคะ อย่าไปขึ้นนะเนี่ยเฮงซวย
ที่จอดของพ่อ ทางที่จอด
นิดนึงว่าวันนั้นเองมันเกิดอะไรขึ้นยังไงบ้างครับช่วงประมาณกี่โมง
วันนี้สดๆเลยค่ะ ตอนเที่ยงนะคะ
อ่า
ก็คือเราไปสุวรรณภูมิแล้วก็คือไปคลังสินค้านะคะ เพื่อที่จะเอาเสื้อมา
อ่า
ส่งให้ FC เราแล้วเราอะหาคลังสินค้าไม่เจอ คนนั้นก็บอกให้ไปตรงนี้ คนนี้ก็บอกให้ไปตรงนั้น
ค่ะ
เราก็เริ่มแบบหงุดหงิดแล้วเปิดกระจก
อืม
เราก็เปิดกระจกหากัน
อ่า
แล้วมันมีเลนมันมี3เลน ถ้าคนที่ขับแท็กซี่ ถ้าใครจะเอาลูกค้าหรืออะไร คือคุณต้องไปจอดเลน3หนูมาเลน2แต่เขาอยู่เลน1เขาเห็นลูกค้าเดินมาแล้ว
อ่า อืม
หรือหนูไม่รู้ว่าเขาโทรจองกันแล้วหรืออะไรยังไงนะคะ เขาเห็นลูกค้าแล้ว แต่เขาเหวี่ยงรถมาเลย ไม่เปิดไฟเลี้ยว
อ่า
แล้วเขาตะโกนมาว่า เฮ้ย นี่ที่จอดแท็กซี่นะเว้ย
อ่า
แล้วแฟนหนูอ่ะเขาเป็นคนใจร้อนอยู่แล้ว แต่เขาอ่ะคงยังไม่ได้ยินหรืออะไรสักอย่าง แล้วคือช่วงที่จังหวะที่แฟนหนูเปิดกระจกอยู่แล้วเพราะเราหาคลังสินค้าอยู่
อ่า
หนูก็เลยตะโกนไปว่า พี่หัดเปิดไฟเลี้ยวมั่งนะคะ แล้วเขาก็เลยตะโกนโต้ตอบมา
อ่า
แฟนหนูก็เลยไม่ไหวละ
อ่า
ก็ลงตามที่คลิปไปค่ะ
อืม
เบรก
แล้วก็คือเราโมโหแล้วอะพี่
อ่า
คือหัวหนูอะ เบรกชนที่จับอะโม่งน้อยค่ะ ก็คือ
รถตู้
รถตู้หนูอะที่จับอะมันจะอยู่ตรงนี้
อ่า
แล้วคือเวลาหนูจะทำงานสั่งงานหรือทำอะไรจะทำในมือถือ
อ่า
เราก็ก้มอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ยก็หัวเราก็ไอ้นี่แล้วโทรศัพท์เราก็ตกลงไป เราก็โมโหอะพี่เข้าใจปะคะอ่าฮะ
อ่า
ถามว่าเจ็บหัวไหม มันก็ไม่เจ็บมากหรอกแต่มันก็รู้สึกแบบเฮ้ยอะไรกูต้องมาเจอเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยด้วยคนที่แบบมักง่ายอะไม่เปิดไฟเลี้ยวอะรถเขามีไว้เขาทำไว้มีไฟเลี้ยวไฟอะไรเขามีทำให้หมดแต่ทำไมอะคุณไม่เปิดแล้วคุณมาโวยวายใส่เรา
อืม อืม
นี่คือประเด็นที่หนูลงไป ไปด่าไปอะไรอย่างนั้นแต่เราถ่ายแค่ตอนที่นั้นเรายังไม่ได้เราจะจับโทรศัพท์ไม่รู้ว่าจะเหตุการณ์เนี้ยมันจะเกิดขึ้น
อา
เราก็เลยไม่ได้จับโทรศัพท์คนบ้าจะจับโทรศัพท์มันไม่มีทาง
อืม
ทัวร์ก็เลยลงหนู
อา
คือหนูอยากจะฝากบอกทัวร์นะคะลงมาเลยค่ะลงมาเยอะๆหนูชอบนะคะแล้วก็อยากจะฝากนะคะถ้าไม่รู้เรื่องจริงไม่อยู่ในเหตุการณ์นะคะอย่าไปด่าคนอื่นมั่วซั่วนะคะ
อืม
ลองให้เกิดขึ้นกับครอบครัวคุณลองให้เกิดขึ้นกับลูกกับญาติคุณนะคะแล้วคุณจะรู้นะคะว่าการที่แบบว่าโดนตัดหน้าแล้วคือไม่ได้รับความขอโทษอะไรเลยอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกยังไงแล้วคือคุณต้องมาเจ็บตัวครอบครัวคุณต้องมาเจ็บตัว
อา
หนูเข้าใจแฟนหนูนะว่าอารมณ์ร้อนแต่เขา เห็นเราเจ็บอะพี่
อืม
แล้วไม่ได้รับคำขอโทษอะไรเลยแล้วแท็กซี่แต่ตอนแรกตะโกนด่าแต่พอเห็นหนูถือกล้องคืออะไรเป็นไรเหรอคะ
อืม
และอยากจะบอกนะคะสนามบินเขามีกล้องวงจรปิดค่ะ
อืม
คืออยากจะฝากบอกนะคะว่าพวกที่ทัวร์ลงอ่ะหนูไม่ได้ซีเรียสอะไรค่ะไม่รู้เรื่องนะคะอย่าไปด่าใครมั่วซั่วนะคะ
อืม
ค่ะ
ส่วนตัวคือตอนที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยฝั่งนู้นเองคือตะโกนมาด่าก่อนที่เราจะตอบโต้หรือว่า
โมโหกลัว
ใช่บอกว่าเฮ้ยที่จอดแท็กซี่นะเว้ยกูมาเอ้ยหนูมาขอโทษนะคะหนูมาเลนกลางค่ะหนูไม่ได้จะไปจอดที่แท็กซี่จอดอยู่แล้วอันนี้ก็คือแท็กซี่จอดกันหมด
อะไรยังไง อา อืม
หนูมาเลนกลางเพื่อหาคลังสินค้าแล้วขับ20ไม่ได้ขับฟิวฟาสอะไรอย่างนี้เลยในกล้องวงจรปิดเขามีนะคะ
อืม
อยู่ดีๆนึกอยากจะออกมาเลยแล้วก็บอกเฮ้ยนี่ที่จอดวงจรไอ้ที่จอดแท็กซี่ เนี่ยพี่
อา ตอนนั้นเองเขาใช้ความเร็วค่อนข้างเยอะไหมในส่วนตัวของเราที่ไม่ได้ขับเร็วแต่เขาใช้ความเร็วไหม
ไม่ก็คือเขาจอดอยู่แต่เขาเบี่ยงมาเลยค่ะ
อา
แล้วแฟนหนูอะช่วงกำลังที่จะเบรกแล้วคือหัวหนูไปชนแล้วโทรศัพท์ก็ตกมันก็เลย ทำให้รู้สึกแบบว่าหนูก็เลยตะโกนไปว่าลุงหัดเปิดไฟเลี้ยวบ้างนะ
อา
ถ้าเราอะหัวร้อนเนี่ยไม่พูดอะไรก่อนเนี่ยแฟนหนูลงไปซัดแล้วอันเนี้ยก็คือแต่ว่าเราก็รู้อารมณ์แฟนเราอะเนาะ
อา อืม
แล้วนางพอจังหวะที่แท็กซี่อะตะโกนกลับมาด่าเราอีกทีนึงพอหนูลงไปถือกล้องเงียบกิ๊บ
อืม อืมกลับมาด่ารอบที่2นี่เราพอจะจับใจความได้ไหมว่าเขาด่าเราว่าอะไรยังไงบ้าง รอบที่ 2
ไม่ รอบที่สองอะไม่รู้แต่แฟนหนูอะพอหนูเห็นแฟนหนูลงอะ
น่าจะคำหยาบครับคำหยาบ
เป็นคำหยาบ
ใช่
ต้องถามคนแถวนั้นนะพวกฝรั่งพวกอะไรอะหนูก็ขอโทษฝรั่ง
สั้น
เขา
ๆ
ไป
ประมาณแบบว่าขี่รถควายอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ
ผมได้ยินเขาว่าขี่รถควายผมก็เลยเบรก
อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อ
จริงๆแล้วก็คือเขาน่าจะมาข้างๆผมพอเห็นลูกค้า ปุ๊บเขารีบเหยียบแล้วก็ปาดเข้า
เพื่อที่จะไปจอดเพื่อที่
อืม
แล้วผมจังหวะที่เขาเข้าอ่ะผมเบรกแล้ว
จะไป
อืม
หัวแฟนผมไปกระแทก
แล้วโทรศัพท์ตก
แล้วคราวนี้ผมก็ไม่อะไรผมก็เลยขี่แซงเขาไปก็คือให้เขาจอดผมก็เลยไปแ
เบาๆอ่ะ
อ่า
ต่เขาเปิดประตูมาบอกว่าประมาณขี่รถควายๆที่จอดแท็กซี่นะเว้ยขี่รถควายๆอะไรเงี้ย
อ่า
ประมาณ
เท่านั้นแหละผมก็เลยแบบว่าหนึ่งแฟนเจ็บด้วยอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยโมโหก็เลย
อืม
เดินลงไปก็คือ ใจหนึ่งก็ มันจะฟิวขาดแหละก็ทุกอย่างมันสอนมา แท็กซี่หยังรถบ้านนี่ ฮะ
นี่มันที่กูนะเว้ย ที่บ้านกูนะเว้ย นี่มันที่บ้านกูนะเว้ย
มึงขี่รถมึงก็ต้องเปิดไฟเลี้ยวจะรถอะไรมึงก็ต้องเปิด
เป็นนี่หยังนี่กูคุ้มนี่บ้านกู
เดี๋ยวเขาหยิบตำมึง
อุ้ยกล้อง อ๋อขอโทษด้วยค่ะ ขอโทษด้วยค่ะอุ้ยลืมเห็นกล้องแหมลืมเห็นกล้องแหมขอโทษที่ว่าจา
ท่านเป็นผู้ดีไปเลยเนาะมึงเนาะ
ขอโทษที่วาจาประสุภาพด้วยค่ะเด้อ
นี่เป็นอย่างอ๋อคือเปิดไฟเลี้ยว
รีบ ไปไฟหามึงอย่างนี่ไฟเลี้ยวมันสิมีหามึงอย่างมึงเบิ่งสภาพรถกูเด้
เปิดไว้ได้วะ
มันสิมีไฟเลี้ยวหาอย่างเนี้ย
นี่กดได้บ่นี่
บ้าเตแต่ว่าเครื่องสตาร์ทติดงานเด้มึงคอยเบิ่งบ่เสียนบ่
เอา ไป เอา
อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย
ปานนั้นเราคุย
แป๊บนึง ปันน่ะ
นั่นเราคุยเปิดไฟเลี้ยวดู
แล้วจังไหนอ่ะ จังไหนอ่ะ
ไฟเลี้ยว บ่ติด
บ่ติดบ่ติด
จังซี่ล่ะสิสดสิผ่อนก็ต้องเปิดไฟเลี้ยวเด้อโสสิรถห้างเก่า
มันบ่ติดแหม ที่หลังสิ
ต้องติดเด้อ
ถือกล้องมากับบอกกูแน่กูจะได้สงบเสงี่ยมแหมกูอยู่บ่เป็นกูเป็นคนปากประแดงสี่แหละผู้ใดเที่ยกูก็ด่าไปโลด
ฮะ โอเค
แล้วแต่งั้นเยอะแยะคือบ่ไปเปลี่ยนแน่
โอเค เอ้ามึงมีเงินบักหลายนึงคือบ่เปลี่ยนแน่นี่ฮะ
อย่าง
ไฟลงไฟเลี้ยว ไฟหน้าบางเที่ยก็ติดบางเที่ยก็บ่ติดบ่
ว้ายสปอนเซอร์กูให้พูดกูบ่ต้องเปลี่ยนกูบ่ต้องเปลี่ยนไฟเลี้ยวแหม
เปลี่ยนอยู่นี่มึงถ้าเบิ่งได้ <laughs> หลุด
กูบ่ต้องเปลี่ยนไฟเลี้ยวเพราะว่าสปอนเซอร์โทรมาบอกกูว่าน้องทรายเปลี่ยนคันใหม่ไปโลด
เออ
งานนี้มีลุ้นกับกิจกรรมตามหาผู้โชคดีลุ้นของแจกรางวัลมากมาย ไม่ว่าจะเป็น แคมท่อเดิมทรงเชงชุดคิดทากาวเต้บ้านสวน แคมท่อเดิมทรงเชงชุดคิดทากาวช่างเฮงสุพรรณวัยรุ่นป้ายเหลือง แคมท่อเดิมทรงเชงชุดคิดทากาวแคมช่างเซะมอกรุงเทพ แคมท่อเดิมทรงเชงชุดคิดทากาวช่างพัดนครสวรรค์ โชคอัพแก๊สซี่ กลุ่มล้อเอสตรอง ปั๊มเรนโบว์ฐานดำ ปั๊ม81
แจกของรางวัลอะไหล่แต่งทุกสัปดาห์มูลค่ามากกว่า 100,000 บาท
ลุ้นรางวัลฟรี เริ่มกิจกรรมสนุกง่ายๆ ที่ไลน์ @fa24hv1
ได้เงินเด้อกูแนะนำให้ไปเล่นเล่นให้มีสติอย่าเล่นงงๆคือแบบไอ้นั่นอะ
เนี่ย
มึงกูจะบอกแม่ไล่
มาจากไส มาจากไส
บอกแม่ไล่ไหม
เอาเงินมาจากไส
ก็นี่ไง
นี่เห็นไหมแต่เครื่อง
ใต้คอมเมนต์นี่ถ้ามึงอยากพูดมึงแอดไปเลยใต้คอมเมนต์
อ๋อ เออเออ
อย่าเล่นงงๆคือบอกแม่ไล่ เล่นให้มันสลาดไหม ไปแค่นี้แหละ แล้วกูบ่เปิดไฟเลี้ยวแค่นี้มึงคือมาโวยวายคือมาด่าพ่อด่าแม่กูละเออ มึงหนักแรงไงเดี๋ยวมึง
กูเบรกว่าท่านเนี่ยมึงเบิ่ง
ฮะ
กูเบรกว่าท่านนี่
เนี่ย
มึงนี่กูเบรกว่าท่านกูตำปึง กูอยู่ทางหลังมึงกูกับผิด
อ๋อโอ้ยแค่นี้นึง
กูถือกูแพงกูเปิดไฟเลี้ยว
แค่นี้นึง
อันกูบอดเบรกกับชนเปิง
เดี๋ยวก็มีดราม่าอีกอ๋อ
เออ นี่เปิดแน่นี่ข้างหลัง
มันจะเปิดได้บ่ มึงฟังสภาพรถกูแน่
กูว่าเผาถิ่มบนหัวแล้ว เบิ่งนี่
อีช่าเอ้ย
เบรกนาเกลือแล้ว